คุณเชื่อไหมคะว่าบ้านโบราณแห่งนี้สมัยก่อนกว่าจะเข้ามาได้ต้องนั่งเรือเท่านั้นและถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยบ้านหลังนี้อาจเป็นคำตอบของคุณค่ะ ที่นี่คือซอนกโยจังบ้านของตระกูลขุนนางผู้มั่งคั่งในสมัยราชวงศ์โชซอนอายุเกือบเกือบสามร้อยปีแล้วคำว่าซอนแปลว่าเรือเพราะสมัยก่อนมีทะเลสาบคยองโพอยู่ด้านหน้าเวลาจะเข้ามาต้องพายเรือผ่านเข้ามาเท่านั้นบ้านหลังนี้ใหญ่โตมากมีห้องมากกว่าหนึ่งร้อยห้องออกแบบตามหลักปรัชญาคอนฟูเซียนคือเน้นสมดุลระหว่างคนกับธรรมชาติทุกมุมของที่นี่เงียบสงบจนคุณได้ยินเสียงลมเสียงนกและเสียงหัวใจตัวเองและเพราะความสมบูรณ์ของสถาปัตยกรรมซอนกโยจังจึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเกาหลีตั้งแต่ปีคริสตศักราช
เวลา
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
จากที่นี่
มองออกไปจะมองเห็นทะเลสาบคยองโพและภูเขาเขียวๆอยู่รอบด้านหลายคนบอกว่าแค่เดินอยู่ที่นี่ก็เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปสู่เกาหลีเมื่อสามร้อยกว่าปีก่อนบรรยากาศมันทั้งอบอุ่นละมุนและโรแมนติกราวกับว่าคุณหลุดเข้ามาอยู่ในซีรีส์พีเรียดเกาหลีแล้วซอนกโยจังไม่ใช่แค่บ้านแต่มันคือประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจอยู่ถ้าคุณเหนื่อยอย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วยการมาเที่ยวครั้งหนึ่งและแวะมาที่นี่นะคะเพราะความสุขที่แท้จริงอาจอยู่ในความเรียบง่ายนี่เองกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่กำลังเหนื่อยแล้วบอกเขาว่าเราคู่ควรกับการพักผ่อนและกด save ไว้เป็น bucket list ของคุณเลยค่ะ